วันนี้เรามาติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งก็สืบต่อเนื่องจากการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ตกเป็นเป้าสายตาของสื่อสารมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับว่า ปัญหานี้จะนำไปสู่ปัญหาอะไรของพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นทุกความเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลก็อยู่ในความสนใจของสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชน วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการ นะครับขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน นะฮะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ซึ่งท่านก็ได้ ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งรัดผลักดันในการแก้ไขปัญหา ให้ได้ผลสำฤทธิ์แล้วเสร็จ นะครับตามเป้าหมาย ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับนั่นหมายความว่า ตามศักยภาพและความพร้อมของแต่ละ จังหวัดอำเภอนะครับไม่ใช่วัดทั้งหมดนะครับ แล้วก็หลังการประชุมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ ออกมาพูดกับสื่อมวลชน นะครับในสามประเด็น เรื่องที่ท่านประชุมเรื่องของการขจัด ปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชน ท่านใช้คำพูดคำหนึ่งว่า ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่จะเร่งแก้ปัญหาความยากจน มันก็เลยถูกขีดเส้นใต้ใส่ดอกจันว่าเวลาที่เหลืออยู่หมายความว่าเหลืออยู่จนกระทั่งครบวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าในช่วงเวลา ไม่นานนี้หรืออย่างไรนะครับเพราะงั้นก็ถูกขีดเส้นใต้จากสื่อมวลชน ท่านพูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาราคา น้ำมันแพงเรื่องของพลังงานทั้งแก๊สทั้งน้ำมัน แล้วก็มีผู้ประกอบการขนส่งรถบรรทุกเนี่ยออกมาเรียกร้องให้มีการปรับลดภาษี ท่าน ได้พูดถึง รถไฟฟ้าสายสีเขียว ของกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ ที่เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี และเป็นเหตุให้รัฐมนตรีอย่างน้อยหกคนในพรรคภูมิใจไทยอีกท่านหนึ่ง นะครับติดกักตัวไม่สามารถจะเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีได้ ไม่เข้าประชุมเมื่อวานนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่า จะนำไปสู่ความไม่ ไม่ลงรอยกันในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ ทั้งสามเรื่องสามประเด็นนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีคำตอบอย่างไรไปฟังชัดๆครับ
คือเรื่องโครงการเรื่องการบริการเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้านะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลก็ทำมาโดยตลอดนะแต่วันนี้เราก็จำเป็นต้องมาทบทวนดูที่ว่าเอ๊ะมัน มันสำเร็จไม่สำเร็จมากน้อยเพียงใดเพราะฉะนั้นต้องใช้ข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ทันสมัยมากขึ้นเราได้มีการปรับเรื่องการทำ ข้อมูลมาหลายปีมาแล้วนะ วันนี้หลายอย่างก็ทำให้เราสามารถดำเนินการได้ไม่ว่าจะเรื่องโครงการของรัฐบาลต่างๆลงไปในขณะนี้ วันนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องการใช้ ที พี Map นะ ใน ที พี Map แล้วก็ข้อมูลต่างๆของหลายกระทรวงมาประกอบกันตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะมีทีม ที่ลงไปเดินข้างล่างในการที่จะตรวจสอบจากข้อมูลตรงนั้นนะเพื่อจะเข้าถึง เป้าหมายของเราคือประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัย ความยากจนมันมีหลายอย่างด้วยกันหลายหัวข้อด้วยกันไม่ว่าจะเรื่องรายได้เรื่องสุขภาพเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องอะไรกันการศึกษาใช่ไหม เรื่องนี้ประมาณห้ากลุ่มงานนะนะก็จะต้องลงไปเพราะฉะนั้นวันนี้จะสรุปว่า ในระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็จะพุ่งเป้าตัวนี้ลงไปนะอย่างน้อยก็ให้เกิด ผลที่เป็นรูปธรรมนะใน พื้นที่ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดที่มีความพร้อมนะเราจำเป็นต้องขับเคลื่อนตรงนี้มันคงทำไม่ได้ทีเดียวทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ แต่ที่ผ่านมาก็ทำกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเนี่ยเราเพียงแต่มาจัดกลุ่มจัดต่างๆให้มันสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้เป็นระยะยาวใช่ไหม เพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะเราก็ ทำอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือกับทุกกระทรวงไว้เมื่อสักครู่แล้วมันต้องแก้ในจัดพื้นที่นะระดับอำเภอเนี่ยนะ เพราะนั้นกระทรวงทุกกระทรวงก็ต้องสนับสนุนในแผนงานต่างๆเหล่านี้ที่เราออกไปเมื่อสักครู่ทั้งแนวปฏิบัติกลไก เรื่องการใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเหล่านี้ที่เรามีอยู่ในงบประมาณปีหกห้าเนี่ยนะเพื่อให้ถึงประชาชนให้มากที่สุดนะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับเขานะ